กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะทางด้านของอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีการติดตามผลความคืบหน้าการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ประกันสังคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะมีสถานประกอบการและผู้ประกันตนที่เข้าร่วมในกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนจำนวน 1,742 แห่งมีผู้ประกันตนมากกว่า 30,000 คนค่ะแล้วก็มีการชำระเงินเข้าสู่กองทุน88 ล้านบาทซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะมีการจ่ายเงินสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมทั้ง 7 กรณีให้กับผู้ประกันตนเป็นเงินกว่า 81 ล้านบาทค่ะจากผลกระทบโควิด -19 มีการจ่ายเงินทดแทนกรณีการว่างงานเหตุสุดวิสัยการลาออกและการเลิกจ้างให้กับผู้ประกันตนไปแล้วกว่า 4,453 รายเป็นเงินรวมกว่า 45 ล้านบาทค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับยังได้เพิ่มสิทธิประโยชน์นะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ 2564 แก่ผู้ประกันตนในระบบกองทุนประกันสังคมประกอบด้วยการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตนที่มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มจาก 600 บาทเป็น 800 บาทต่อคนโดยจ่ายคราวละไม่เกิน 3 คนครับโดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 การปรับลดเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและฝ่ายผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เหลือร้อยละ 3 และผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ลดลงเหลือ 278 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม 2564